Emmaus Bible Course was launched in two thousand sixteen, driven by a vision to equip believers with the Word of God and lead them to experience a victorious, fruitful, and purposeful life that God has made available through the finished work of Jesus Christ.
หลักสูตร เอมมาอูส ได้เริ่มเปิดในปี สองพันสิบหก ด้วยหัวใจและนิมิตที่ต้องการตระเตรียมผู้เชื่อด้วยถ้อยคำของพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะ การเกิดผลและจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ผ่านการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
This course will deepen your understanding of God's Word, strengthen your faith, and empower you to live out your Christian life with confidence and great effectiveness.
หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เสริมกำลังความเชื่อ ส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความมั่นใจและเกิดผลอย่างมากมาย
Through comprehensive and engaging lessons, as well as practical insights, we aim to foster a transformative relationship with God and a tangible expression of faith.
ผ่านบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นภาพในมุมกว้างที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และกล้าแสดงความเชื่อของคุณในลักษณะที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นและรับรู้ได้
You will be set free from the fruitless system of self-dependence and learn how to walk in the power and blessings of the new covenant through subjects like understanding the covenants of law and grace and righteousness in Christ.
คุณจะเป็นอิสระจากระบบการพึ่งพาตัวเองที่ไม่เกิดผล และจะได้เรียนรู้ที่จะเดินในพลังและพระพรของพันธสัญญาใหม่ ผ่านวิชาต่างๆ อย่างเช่น ทำความเข้าใจกับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพระคุณ และความชอบธรรมในพระคริสต์
You will also learn truths that can set you free from the poisons that destroy your heart through subjects like spirit, soul, and body, and whole heart.
คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากพิษที่ทำลายหัวใจของคุณ ผ่านวิชา วิญญาณ จิตใจและร่างกาย และความสมบูรณ์ของหัวใจ
Be equipped to guard yourself against deception by learning how to correctly understand and interpret the Bible through subjects like Bible interpretation and biblical worldview.
คุณจะได้รับการตระเตรียมให้ป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ด้วยการเรียนรู้การตีความหมาย และทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ให้ถูกต้อง ผ่านวิชาการตีความหมายพระคัมภีร์ และมุมมองตามแนวทางพระคัมภีร์
Our online Bible course offers every believer from all walks of life the opportunity to grow in their relationship with Christ, live the life God designed for them, and fulfill their God-given purpose in this life.
หลักสูตรพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา ได้เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อทุกคนจากทุกอาชีพได้เติบโตขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้สำหรับพวกเขา และทำตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้
Register today and prepare to embark on an adventurous journey in God's plan for your life.
ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้และเตรียมพร้อมที่จะก้าวออกไปตามแผนการอันน่าตื่นเต้นของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
We may fail sometimes, but we are not failures.
คือบางครั้งเราอาจจะล้มเหลว แต่เราไม่ใช่คนล้มเหลว
Did you know that failure becomes a bondage only when it becomes our identity?
คุณรู้ไหมว่าความล้มเหลวเนี่ยมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่ผูกมัดชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเรามองเห็นว่าเราเป็นคนล้มเหลว
And you see, there's a difference between those who f- stay fallen and those who rise again.
อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างคนที่ล้มแล้วก็ล้มอยู่แบบนั้นกับคนที่ล้มแล้วเขามีกำลังที่จะลุกขึ้นมาใหม่
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, you have seen the video announcements first about our Emmaus Bible course online.
คุณก็น่าจะได้เห็นวิดีโอประกาศเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ของ Emmaus นะ ครับ
So, so I hope that you will not hesitate, but sign up right away today.
ผมก็หวังว่าคุณจะไม่ลังเลใจเนาะไม่ต้องคิดเยอะตัดสินใจที่จะลงทะเบียนในวันนี้ได้เลย
You know, God said this about his people, Israel, in the Bible.
พระเจ้าก็ได้พูดแบบนี้เอาไว้กับประชากรของพระองค์ก็คืออิสราเอลที่พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้
He said, my people are destroyed for lack of knowledge.
พระองค์บอกว่าประชากรของเรานั้นล้มลงก็เพราะว่าขาดความรู้
This means that God's plan and will for us is that we are not destroyed by the plans of the enemy.
นั่นก็หมายความว่าแผนการหรือความตั้งใจของพระเจ้าที่มีต่อเราคือไม่อยากจะให้เรานั้นน่ะถูกทำลายด้วยศัตรูของเรา
God's plan is for us to live in victory and live out His purpose for our lives.
แผนการของพระเจ้าก็คืออยากจะให้เรามีชีวิตอย่างมีชัยชนะดำเนินชีวิตตามแผนการแล้วก็จุดประสงค์ที่พระองค์กำหนดเอาไว้
And the power that helps us to live in victory and purpose is the knowledge of the Word of God.
แล้วพลังที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะแล้วก็ตรงกันกับจุดประสงค์ของพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าอย่างถูก ต้อง
Because when we know the Word of God,
เพราะเมื่อเรารู้จักถ้อยคำของพระเจ้าเป็นอย่าง ดี
then our faith can become strong.
ความเชื่อของเราก็สามารถจะทำงานได้อย่างเข้มแข็ง
So in Emmaus Bible course, you will receive the Word of God.
ที่หลักสูตร Emmaus แห่งนี้รับประกันว่าคุณจะได้เรียนรู้จากถ้อยคำของพระเจ้าแน่นอน
Tell your friends, tell your families to sign up too.
ยังไงอย่าลืมที่จะไปชวนเพื่อนชวนคนในครอบครัวมาเรียนด้วยกันนะครับ
I tell you, it'll be a life-changing journey.
รับประกันเลยว่าจะเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะที่น่าตื่นเต้นมากๆ
Also, we're so excited to introduce our two brand new books, New Life in Christ and Guard Your Heart.
เรายินดีที่จะนำเสนอหนังสือใหม่สองเล่มของเรา ชีวิตใหม่ในพระคริสต์และปกป้องหัวใจของคุณ
New Life in Christ is a simple, practical guidebook for new believers as they begin their walk with the Lord.
ชีวิตใหม่ในพระคริสต์เป็นคู่มือที่เรียบง่ายและใช้ได้จริงสำหรับผู้เชื่อใหม่เมื่อพวกเขาเริ่มต้นการเดินกับพระเจ้า
Guard Your Heart is a daily devotional designed to help you stay rooted in Scripture and build a strong, steady spiritual life.
ปกป้องหัวใจของคุณเป็นหนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณหยั่งรากลึกในพระคัมภีร์และสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มั่นคง
At this time, the books are available only in Thai.
ขณะนี้หนังสือมีเฉพาะฉบับภาษาไทยเท่านั้น
You can pre-order both books for a donation of five hundred baht or more. A portion of every donation will go toward our ministry building project, The Emet.
คุณสามารถสั่งจองหนังสือทั้งสองเล่มได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการถวายขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ส่วนหนึ่งของทุกการถวายจะนำไปช่วยโครงการการก่อสร้างอาคารพันธกิจของเรา The Image
And here's something special. The first one hundred pre-orders will receive a signed copy from Pastor Nathan.
และพิเศษสุดผู้สั่งจอง หนึ่งร้อย คนแรกจะได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นจากอาจารย์นาธาน
If you pre-order today until twelfth December twenty twenty-five, we will ship Guard Your Heart by twenty-second December twenty twenty-five.
หากคุณสั่งจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เราจะจัดส่งหนังสือเล่มแรกปกป้องหัวใจของคุณภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า
And New Life in Christ will be shipped by twelfth January twenty twenty-six.
และหนังสือเล่มที่สอง ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ภายในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก
We want to thank you for your support. Our prayer is that these books strengthen, equip, and bless many, many lives.
ขอบคุณสำหรับการถวายของคุณ เราขออธิษฐานว่าหนังสือทั้งสองเล่มนี้จะช่วยเสริมสร้างตระเตรียมและเป็นพระพรให้แก่ผู้คนอย่างมากมาย
All right, let's get into our teaching today. We've been talking about how to correctly respond or deal with failure in our lives.
เราก็อยากจะมาแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยกันต่อนะคะว่าเรานั้นจะรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างไร
And yesterday we said this, the, di- the difference between people who live defeated lives and victorious lives is this.
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดไปแล้วว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะกับดำเนินชีวิตอย่างพ่ายแพ้นั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ
How they view failure and how they respond to failure.
แต่ละคนมีมุมมองหรือว่ามีวิธีการรับมือกับความล้มเหลวอย่างไร
And all of us have experienced some kind of failure in our lives in different areas.
ผมเชื่อว่าเราแต่ละคนก็คงจะเจอกับความล้มเหลวในบางด้านของชีวิตกันมาบ้างแล้ว
And no matter how knowledgeable we are, no matter how skillful we are, You know, it, life has failures.
ไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือมีทักษะมีความเก่งในด้านใดก็ตามเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะล้มเหลวในชีวิตได้เหมือนกัน
And in the things that God has called us to do, in the potential that God has given us, sometimes we have to step out and take risks.
และด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกในชีวิตของเราด้วยของประทานที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยบางครั้งเราก็จำเป็นจะต้องใช้ความเสี่ยงเหมือนกันในการที่จะก้าวไปทำตามแผนการของพระเจ้า
And so we may face failures. We're not gonna do things perfectly.
เราก็อาจจะเจอกับความล้มเหลวบ้างเราอาจจะไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลา
And, uh, you know, I'm not, I'm not just talking about failing in, falling into sin.
แต่ผมไม่ได้พูดถึงความล้มเหลวตรงนี้ในลักษณะของการล้มลงในความบาป
But it may be in our area of work, in the area of our family, in the area of ministry.
มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของครอบครัวหรือว่าเรื่องของการทำภารกิจรับ ใช้
You know, because there's so many obstacles and challenges.
เป็นเพราะมันก็มีอุปสรรคมีความน่าท้าทายหลายๆอย่างในชีวิต
And then we have a spiritual <laughs> enemy that attacks us all the time.
แล้วเราเองก็ยังมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณที่คอยจ้องทำลายเราตลอด เวลา
No, we will face failures.
เรามีโอกาสที่จะเจอกับความล้มเหลวได้
But the question is, how will we view failure and how will we respond to failure? That's a very important issue to think about.
แต่คำถามที่สำคัญที่เราจะต้องคิดถึงก็คือว่าเมื่อเราล้มเหลวแล้วเนี่ยเรามีมุมมองหรือมีวิธีการรับมือกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นยังไง
And we learned that one of the very important principles we need to live by is this, that failure is not final.
แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันไปหลักการที่ดีหรือว่าแนวความคิดที่เราควรจะมีก็คือว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิต
Don't let failure become your tombstone.
อย่าให้ความล้มเหลวเนี่ยกลายมาเป็นหลุมฝังศพของคุณ
Let failure become your turning point.
แต่ให้ความล้มเหลวนั้นกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
You know, we read in the scripture, it says that the righteous may fall and rise again.
เราก็อ่านจากในพระคัมภีร์ไปแล้วว่าคนชอบธรรมถึงแม้จะล้มลงเขาก็จะลุกขึ้นได้อีก
All right, when we fall, we don't have to stay fallen.
เมื่อเราล้มลงไปเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องล้มอยู่แบบนั้นนี่
Right, we have the presence of God.
เรามีการทรงสถิตของ พระเจ้า
We have the Spirit of God, the greater one living on inside of us.
เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ภายใน เรา
We have the covenant promises of God.
เรามีคำสัญญาที่บันทึกไว้ในพันธสัญญาของ พระเจ้า
We have the unchanging faithfulness and goodness of God.
เรามีความดีของพระเจ้าที่จะไม่มีวันเปลี่ยนไป
So we have every reason to look beyond our failures.
เราจึงมีเหตุผลดีๆมากมายที่เราสามารถมองขึ้นไปเหนือความล้มเหลวของเรา ได้
So always tell yourself, failure is not final.
เราจำเป็นจะต้องบอกตัวเองไว้เสมอว่าความล้มเหลวก็คงไม่ใช่สิ่งสุดท้ายหรือจุดจบของชีวิต
All right, the second principle we want to talk about is this,
หลักการที่สองที่เราอยากจะพูดถึงตรงนี้ก็คือ
that failure is not your identity.
ความล้มเหลวไม่ใช่ตัวตนของคุณ
Right? Failure is not your identity.
ความล้มเหลวไม่ใช่ตัวตนของคุณ
In other words, we may fail sometimes, but we are not failures.
คือบางครั้งเราอาจจะล้มเหลวแต่เราไม่ใช่คนล้มเหลว
Did you know that failure becomes a bondage Only when it becomes our identity.
คุณรู้ไหมว่าความล้มเหลวเนี่ยมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่ผูกมัดชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเรามองเห็นว่าเราเป็นคนล้มเหลว
And you see, that's the difference between those who f- stay fallen and those who rise again.
อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างคนที่ล้มแล้วก็ล้มอยู่แบบนั้นกับคนที่ล้มแล้วเขามีกำลังที่จะลุกขึ้นมาใหม่
You know, some people, when they fail, they start calling themselves failure. They start seeing themselves as a failure.
เพราะบางคนเมื่อเขาล้มเหลวเนี่ยเขาก็มองว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ล้มเหลวเขามองเห็นตัวตนของเขาว่าเป็นคนล้มเหลว
And so that failure becomes his or her identity.
ก็เลยทำให้ความล้มเหลวตรงนั้นเนี่ยกลายมาเป็นตัวตนของเขาไป เลย
You know, did, did you know that's the work of the devil?
นั่นจริงๆแล้วถือว่าเป็นการงานของมาร
He condemns.
มันกล่าวโทษ
He storms. He fills us with guilt when we fall.
มันซ้ำเติมมันเหยียบย่ำเราแล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดกับความล้มเหลว นั้น
Right, so they will never rise again.
เพื่อเราเองจะไม่มีกำลังที่จะลุกขึ้นมาใหม่
And by the way, when we fail, when we do something wrong, <laughs> when we do something stupid, it's good to repent, to realize the wrongs we have done.
แต่เมื่อเราทำผิดเราล้มเหลวเราทำเรื่องโง่ๆลงไปเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้สึกกลับใจใหม่แล้วเราเองก็ควรที่จะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำเพื่อจะไม่ไปเจอกับความล้มเหลวเหมือนเดิม
But never allow that failure to become your identity. Never start calling yourself a failure.
แต่อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นตัวตนของคุณแล้วอย่ามองเห็นตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลว
Because the truth is, is your identity is rooted in Christ. It's simple yet powerful.
แต่ความเป็นจริงก็คือตัวตนของคุณนั้นน่ะได้อยู่ในพระเยซูคริสต์มันเป็นอะไรที่ฟังดูง่ายๆแต่ถ้าคุณใคร่ครวญดีๆมันมีพลังมหาศาลเลย
The root of your identity is not your failure, it is Christ.
รากแห่งตัวตนของคุณไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นพระคริสต์
You know, so we can learn lessons from our failures, obviously.
คือแน่นอนว่าเราสามารถเรียนรู้จากบทเรียนของความล้มเหลวที่เกิดขึ้นได้
And, and that's part of growth, isn't it?
อันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการเติบโต
Also, when we, when we fail and we go through painful times,
เมื่อเราล้มเหลวเราอาจจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่มันเจ็บปวด
it, it can reveal areas where we need to grow, reveal areas where we need to change.
ก็ให้เราเนี่ยเอ่อคิดซะว่ามันเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าเรายังมีด้านไหนที่เรายังไม่แข็งแรงที่เราควรจะเติบโตมากขึ้น
So I would say it is humility to acknowledge our wrong decisions and our failures, obviously.
ผมคิดว่ามันก็คือความถ่อมใจเหมือนกันกับการที่เราจะยอมรับถึงการตัดสินใจผิดพลาดหรือความล้มเหลวที่เกิด ขึ้น
And allow that to become a lesson for us.
แล้วก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนที่เราควรจะเรียนรู้
But never start calling yourself, I'm a failure, I was born to fail, You know, this is my identity. You know, that's, that's, that's dangerous.
แต่ว่าอย่าเริ่มที่จะมองเห็นตัวเองหรือว่าเรียกตัวเองว่าฉันเนี่ยมันเป็นคนล้มเหลวฉันเป็นไอ้ขี้แพ้คืออย่าไปมองเห็นตัวเองเป็นแบบนั้น
You know, going back to the, uh, to the uh, statement I made before,
ก็ถ้าย้อนกลับไปดูในประโยคที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้
right? Failure becomes a bondage when it becomes your identity.
ความล้มเหลวมันจะกลายเป็นสิ่งที่ผูกมัดชีวิตของเราของเราทันทีเลยถ้าเราไปให้ความล้มเหลวเนี่ยเป็นตัวตนของเรา
This simple, powerful truth that our identity is rooted in Christ and it never changes, it'll help you greatly.
ความจริงที่มีพลังและก็ไม่มีวันเปลี่ยนไปคือการที่ตัวตนของคุณอยู่ในพระคริสต์เมื่อคุณใคร่ครวญถึงตรงนี้เยอะๆจริงๆนะมันจะเป็นอะไรที่ช่วยคุณได้
Remember this, even when we fall or fail,
อย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าเราจะล้มลงไป
see, God's view of us never changes.
มุมมองที่พระเจ้ามีต่อเรานั้นไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
The Bible says we've been baptized into Christ. Christ is our life.
พระคัมภีร์บอกว่าเราได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์และพระคริสต์นั้นก็เป็นชีวิตของเรา
You may have heard me teach this before, that when God looks at us, He always sees us in Christ all the time.
คุณอาจจะเคยได้ยินผมสอนแบบนี้มาก่อนว่าทุกครั้งที่พระเจ้ามองดูเราพระเจ้าจะเห็นเราอยู่ในพระคริสต์เสมอตลอดเวลา
But you can rise above your failure when you see yourself the way God <laughs> sees you.
คุณจะมีกำลังที่ลุกขึ้นมาเหนือความล้มเหลวของคุณเนี่ยเมื่อคุณเห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นคุณ
In Second Corinthians five seventeen, it says,
ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้บอกว่า
Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ แล้ว
See, this scripture is telling us
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกกับ เราว่า
that when you believed in Christ, when you got born again,
เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้รับการบังเกิดใหม่
or to make it clear, when you became a Christian,
คือเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน
you did not just join a religion or a group.
คุณไม่ได้กำลังมาร่วมกับศาสนาใหม่หรือว่ากลุ่มใหม่
But spiritually, your identity has been rooted in Christ. You are in Christ now, spiritually.
แต่ถ้าทางฝ่ายวิญญาณแล้วตอนนี้เนี่ยคุณมีตัวตนใหม่เกิดขึ้นในพระเยซูคริสต์คุณมีรากของตัวตนใหม่อยู่ในพระคริสต์
As a result, you are a new creation. It means you have a new identity.
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคุณเป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นั่นหมายความว่าคุณมีตัวตนใหม่เกิดขึ้นภายในคุณแล้ว
And did you know that this never changes?
แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้ที่บอกว่าเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป
Your failures cannot change your identity in Christ.
ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะมาเปลี่ยนตัวตนที่คุณมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ ได้
But when you believe in your identity in Christ,
แต่เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณในพระคริสต์
you can rise above your failures.
คุณจะเห็นว่าคุณมีกำลังที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความล้มเหลวนั้นไปได้
In, you know, in the Old Testament, we read about Moses and the powerful ways God used him to deliver Egypt out of uh, Israel out of Egypt.
ในพันธสัญญาเดิมเมื่อเราอ่านเรื่องราวของโมเสสเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าใช้เขาอย่างยิ่งใหญ่ในการที่จะให้เขาไปปลดปล่อยคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์
But before God used him mightily, remember, he failed.
จำได้ไหมก่อนที่พระเจ้าจะใช้เขาในจุดที่ยิ่งใหญ่ตรงนั้นได้เขาเองก็เคยล้มเหลวมา ก่อน
You know, he was adopted by the, the royal family in Egypt.
เพราะว่าครอบครัวราชวงศ์ที่อยู่ในประเทศอียิปต์นั้นก็ได้รับเขามาเลี้ยง ดู
You know, he grew up with good education, good life, and power.
เขาเติบโตขึ้นมาด้วยการมีชีวิตที่ดีมีการศึกษาที่ดีแล้วก็ยังมีอำนาจด้วย
But as he grew up, he realized that he is an Israelite and that his people are in slavery to Egypt.
แล้วในขณะที่เขาเติบโตขึ้นมาเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนอิสราเอลแล้วเขาก็เห็นพี่น้องของเขาที่ตกเป็นทาสอยู่ในประเทศอียิปต์
And he tried to help his people in his own flesh, in his own wisdom, and ended up murdering somebody.
เขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาด้วยกำลังของเขาด้วยความรู้ของเขาแล้วในที่สุดเนี่ยก็จบลงด้วยการที่เขาฆ่าคนตาย
Right? And ended up in the wilderness for forty years.
แล้วเขาก็ต้องย้ายไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี
It was in those years that he began to have an intimate relationship with God. He had a bigger revelation of who the God of Israel is.
ในช่วงของสี่สิบปีตรงนั้นแหละที่ทำให้เขาได้รับการเปิดเผยสำแดงว่าพระเจ้าของอิสราเอลนั้นทรงเป็นผู้ใด
At the, at the burning bush, God revealed himself more to Moses.
เพราะว่าที่พุ่มไม้ซึ่งมีเปลวไฟลุกโชนตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เปิดเผยให้โมเสสได้เห็นพระองค์มาก ขึ้น
Those forty years were years of growing and transformation.
ในสี่สิบปีตรงนั้นก็เป็นปีแห่งการที่เขาได้เติบโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใน ชีวิต
And that his identity became rooted more in God.
และตอนนี้เขาก็ได้เริ่มเห็นตัวตนของเขาที่หยั่งรากลึกลงในพระเจ้ามากขึ้น
You know, this is a very important truth.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงที่มีความสำคัญมาก
Remember that failure is not your identity.
ยังไงอย่าลืมนะคะว่าความล้มเหลวไม่ใช่ตัวตนของคุณ
Your identity is in Christ.
ตัวตนของคุณนั้นอยู่ในพระคริสต์
Well, our time is up. We hope that the Word of God will guide you today.
สำหรับเวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราเองก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่นำทางคุณ
We'll see you again. God bless you.
และพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ